ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car review แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจได้สำหรับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ล่าสุด อากาศยานและเทคโนโลยีล้ำสมัยในโลกขององค์การเคลื่อนที่ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นคือ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดยเราจะพาคุณไปชมการรีวิวฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับสมรรถนะ สเปคและฟีเจอร์ที่ทำให้เครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนลำนี้โดดเด่นท่ามกลางการแข่งขันในวงการอากาศยานทางทหารทั่วโลก JAS สามสิบเก้า Gripen ที่พัฒนาโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดนได้รับการยอมรับมายาวนานว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัว คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาคุณสมบัติเหล่านี้ไว้ พร้อมเพิ่มการอัปเกรดที่ล้ำสมัยและระบบใหม่ๆที่ตอบสนองความต้องการของสงครามทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริงเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่ใช้เครื่องยนต์เดียว ออกแบบมาเพื่อภารกิจหลากหลายประเภท ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนซึ่งทำให้มันกลายเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าสำหรับกองทัพอากาศของหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการความสามารถที่หลากหลาย หนึ่งในจุดเด่นของ Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือระบบอวิโอนิกและการรบที่ได้รับการอัปเกรด ตัวเครื่องบินติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ประสิทธิภาพสูงซึ่งช่วยเพิ่มระยะการตรวจจับความแม่นยำในการติดตามเป้าหมาย และความสามารถในการต้านสัญญาณรบกวน นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดแม้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูง ระบบเรดาร์นี้สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทำให้นักบินมีความได้เปรียบทางยุทธวิธีทั้งในการป้องกันและการโจมตี เครื่องบินยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับอากาศยานลำอื่น หน่วยภาคพื้นดินและหน่วยทางเรือได้อย่างไร้รอยต่อ สร้างเครือข่ายการรบที่มีประสิทธิภาพสูง ดีไซน์ของลำตัวยังคงเป็นแบบปีกเดลต้าร่วมกับคานาด ซึ่งช่วยให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง และสามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นๆ ได้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงด้านแอโรไดนามิกและการกระจายน้ำหนักเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการบิน Saab ยังได้เพิ่มการใช้วัสดุคอมโพสิตในโครงสร้างเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์และเพิ่มความแข็งแรงทนทาน ในด้านขุมพลัง Gripen ยังคงใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ สิบสี่ จี ซึ่งเป็นรุ่นที่ดัดแปลงจาก เอฟ สี่สิบสี่ ที่ใช้ในเครื่องบินเจ็ตรุ่นอื่นๆ เครื่องยนต์นี้ให้แรงขับที่ยอดเยี่ยมและมีความน่าเชื่อถือสูง ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองและมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจในระดับภูมิภาคอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังประหยัดเชื้อเพลิงส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำกว่าหลายๆ รุ่นจากชาติตะวันตก เช่น Eurofighter Typhoon หรือ เอฟ สามสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญ ห้องนักบินของ Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้มุ่งเน้นการเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ของนักบินและความสะดวกสบาย โดยใช้จอแสดงผลกว้างแบบใหม่ที่รวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในที่เดียว ทั้งเรดาร์ระบบนำทางและการควบคุมอาวุธห้องนักบินยังรองรับระบบแสดงผลที่ติดตั้งบนหมวกนักบิน ทำให้สามารถเล็งเป้าหมายเพียงแค่มองไปยังตำแหน่งนั้นๆ พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงและ เอ ไอ ที่ช่วยลดภาระของนักบินในสถานการณ์รบที่เข้มข้น ทุกองค์ประกอบได้รับการจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อความสะดวกในการควบคุม ทางด้านอาวุธ JAS สามสิบเก้า Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น Meteor และ ไอ อาร์ ไอ เอส ที ระเบิดนำวิถีขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นและขีปนาวุธต่อต้านเรือรวมถึงปืนใหญ่อัตโนมัติภายในสำหรับการรบระยะประชิด รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการติดตั้งอาวุธด้วยจุดแขวนอาวุธที่ได้รับการปรับปรุง ทำให้สามารถกำหนดชุดอาวุธให้เหมาะสมกับภารกิจเฉพาะได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดแข็งของ Gripen คือความสามารถในการปรับตัวและการอัปเกรดในอนาคต ตัวเครื่องบินได้รับการออกแบบโดยใช้สถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์แบบโมดูล ทำให้ง่ายต่อการติดตั้งระบบอาวุธหรือเซ็นเซอร์จากผู้ใช้งานแต่ละประเทศ Saab ยังมีระบบการฝึกและการสนับสนุนที่ครอบคลุม ทำให้ประเทศที่สั่งซื้อสามารถเริ่มใช้งานได้อย่างรวดเร็วและคุ้มค่า อีกทั้งตัวเครื่องยังต้องการการซ่อมบำรุงน้อยและสามารถออกปฏิบัติการได้บ่อย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับกองทัพอากาศขนาดเล็กที่มีทรัพยากรจำกัด Gripen ยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดในตลาด ในขณะที่เครื่องบินรบสมัยใหม่หลายรุ่นมีราคาสูงและใช้เวลานานในการจัดส่ง Gripen ยังคงมีราคาที่แข่งขันได้และสามารถส่งมอบได้รวดเร็ว โดยไม่ลดทอนสมรรถนะนั่นคือเหตุผลที่หลายประเทศในลาตินอเมริกา เอเชียและยุโรปตะวันออกยังคงให้ความสนใจ เครื่องบินลำนี้กลายเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับประเทศที่ต้องการความมั่นคงทางการป้องกันในระยะยาวโดยไม่มีข้อผูกมัดทางการเมืองที่ยุ่งยาก สุดท้าย Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Saab ในการสร้างเครื่องบินที่พร้อมรับมืออนาคต ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ การติดตั้งระบบอาวุธใหม่หรือการผสานกับเทคโนโลยี เอ ไอ เครื่องบินรุ่นนี้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสงครามในยุคที่โดรน อาวุธไฮเปอร์โซนิกและการรบทางไซเบอร์เข้ามามีบทบาทมากขึ้น หากคุณชอบรีวิวในวันนี้และอยากติดตามเนื้อหาดีหาดีแบบนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานระดับโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Review เพื่ออัปเดตรายสัปดาห์ของคุณการสนับสนุนจากคุณจะช่วยให้เราสามารถนำเสนอข้อมูลที่แม่นยำ ละเอียดและไม่ลำเอียงส่งตรงถึงหน้าจอของคุณทุกสัปดาห์